เรารไม่เอไแ่พิวจะรู้ว่าไหนไม่เจ้าเราไมจ้ัไหนแม่แต่ไม่ชเนาะไม่ชิเราเาไม่ชินนะเอ๋ยเขาตกใจสุดๆก็คือไอ้ตอนที่จดลมมาตอนมั้ก็คือนึกในใจว่าเขาตายแน่แ่้เราไม่เช่อไแม่พิวจรู้ว่าไหนไม่เจ้าเราไม่จ้ัไหมแต่ไม่ชิเนาะไม่ชินเราเนาไม่ชินนะเอย เขาตกใจสุดๆก็คือไอ้ตอนที่ตึกพัลงมมาตอนนั้นเขาคือนึกในใจว่าเขาตายแน่ๆน่ก่อนดูอย่เร้องเรียกคนอื่นเลยตออมาต่อมาตื่นก็รอตาอยู่ต่อต่อพอพอเสร็จไอ้นี้นะตึกน้ำซุปลงมาเสร็จแล้วก็พอเขานิ่งๆแล้วก็เขาเปิดตาดูตามันจริงๆเขาตายอะไรอย่างเงี้ยใช่พอเปิดดูนิ่งๆมองเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ตายก็จริใจมาก เนียอ่ะเดียวไว่าเราตีดวปลรูไเนี่ยเนียเนี่ยเนียก็ตีไดก็รอเนียก็เดเนียก็ไทยเนี่ยจะรู้เนียก็ลุ้นเนียก็ไทยเนี้ยจเนียก็พี่ตัวละพี่เนยตัวพี่ตัวไงเป็นละมดไอตีมาเนะมา่คนเีเละมี่เียังไงจีนี่มาคนยเป็ะมประมาณเจ็ดคนที่เป็นเพื่อกันรู้จกกัน ก็เสียไปแล้วแต่ในชั้น28ทีอยู่กัน4คนนั่นน่ะ2คนเสียชีวิต2คนรอดยอแต่าล่ะเดี๋ยวก็เสี่ยวเสียราันเราจะยิงนเสแล้วอีกคนนึงยังลงบ้าง ตเตือนนะเขาก็บอกเตือนว่าอย่าวิ่งเขาก็เตือนเพื่ออีสองคนที่เสียชีวิตอะเขาก็วิ่งวิ่งแล้วก็มันก็เลยพอตื่นตัก็เลยไหลเข้าไปแต่สองคนที่รอดมาเนี่ยมันนั่งอยู่เฉยเฉยไม่ได้วิ่งอะไร พยายามไดมไปหอกแ่าพที่ยายาาน้นแล้วานีอไปงัเนยไปกรอยาามทำให้ดีามัน่เกิดทำตอสายเขาก็คิดอะไรท่นดีอใช่ทำความดีมาตลอดเรารู้ดีใจมากเลยนะพอรู้ว่